ตัวนี้นะคะเป็นไฟถอยหลังนะคะ ไฟถอยหลังของ Mitsu Lancer ปี 80 นะคะ Lancer 80 รุ่นเก่าเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาวัดดูให้นะคะ เผื่อลูกค้าจะนำไปแปลงหรือว่าใส่ให้ได้ถูกรุ่นหรือว่านำไปแปลงนะคะ เลนจะเป็นสีขาวนะคะ ขาวล้วน จะอันเล็กๆนะคะ กระทัดรัด เดี๋ยวเรามาดูความยาวกัน ความยาวนะคะอยู่ที่ วัดประมาณจุดกึ่งกลางนะคะ 120 มิลนะคะ 120 มิล แล้วก็ตรงจุดกึ่งกลางของรูน็อตนะคะ เขาจะมีน็อตมาให้เลยนะคะ มีขั้วพร้อมนะคะ จุดกึ่งกลางของรูอยู่ที่ 100 ประมาณ 101 มิลนะคะ หน้ากว้างก็ประมาณ 61 มิลนะคะ 61 มิลค่ะ ประมาณนี้เนาะ จะหน้าตาเหมือนกันนะคะ ทั้งสองข้างเลย นี่ไม่มีซ้ายขวานะคะ ไม่มีซ้ายไม่มีขวา เนี่ยค่ะ ด้านหลังเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็สามารถนำไปแปลงได้นะคะ หรือว่าจะให้ถูกรุ่นของเขาเลยก็ได้เหมือนกันนะคะ